สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววาลีดัชนีพิพัฒน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อยูกิค่ะ กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย โครงการทุนผู้ประกอบการ รุ่นใหม่เพื่อสังคมค่ะ แล้วก็กำลังรับฝากแมว เปิดโรงแรมแมว แล้วก็ขายอาหารสัตว์ สาเหตุที่เริ่มต้นทำธุรกิจตั้งแต่สมัยที่ยังเรียนอยู่ ก็เพราะว่าเราเลี้ยงแมวเยอะ แล้วเราคิดว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่เราชอบ มีความถนัดด้านนี้ คุณแม่ก็ชอบ คุณแม่ก็ว่าง ก็เลยคิดว่าเราหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่สร้างรายได้ได้ ประจวบเหมาะกับช่วงนั้นช่วงสงกรานต์ค่ะ เราคิดว่าเราจะไปเที่ยว แต่ว่าเราไม่มีที่รับฝากเลี้ยง เราก็เป็นห่วงสัตว์เลี้ยงของเรา คิดว่าน่าจะมีที่รับฝากโดยเฉพาะดีๆสักที่หนึ่งอะค่ะ แมวตัวโปรดก็ชื่อสโนว์ค่ะ แล้วก็ คุโร่เพราะว่าจะเป็นแมวที่ใจดีอะค่ะ แล้วก็ไม่ทำร้ายใคร แล้วพอเข้าห้องนอนปุ๊บเขาก็จะอ้อนเต็มที่เลย เหตุการณ์ที่รู้สึกสงสารแมวของตัวเองมากที่สุดก็ตอนที่น้องโนโดนคุณแม่เขาตบโดนลูกตาค่ะ เสร็จแล้วทีนี้ตาเขาก็เป็นเป็นรูลงไปอะไรเงี้ย เราต้องเย็บเย็บเย็บแก้วตาแล้วก็เย็บเปลือกตาเป็นอะไรที่เศร้ากันทั้งบ้านเลยค่ะว่าต้องให้ยาให้อาหารแล้วดูเขาทรมานมาก แต่พอผ่านช่วงนั้นมาได้น้องโนก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นอะไรที่ไม่ใช่รับฝากแมวใช่ไหมคะ ก็คิดว่าคงจะเป็นรับฝากเลี้ยงกระต่าย เพราะว่ากระต่ายก็มีลักษณะที่เฉพาะเหมือนกับแมวอะค่ะ ก็คือเขาต้องการการดูแลเอาใจใส่ที่ไม่เหมือนทั่วๆไป ถ้าไปฝากอย่าง ที่อื่นอะไรเงี้ยค่ะ ที่เขาฝากรวมกันทุกอย่าง เราคิดว่ากระต่ายเองมันจะตื่น แล้วเป็นสัตว์ที่ช็อกง่าย คิดว่ามันต้องมีที่ที่โดยเฉพาะสำหรับเขาบ้าง ถ้าจะฝากถึงคนที่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็คือต้องดูก่อนว่าเรารักเราชอบอะไรเป็นที่สุด ไม่ใช่ทำตามกระแสหรืออะไร ถ้าสมมติเรารักหนู ก็รับเฉพาะหนู เรารักหมาหมาพันธุ์อะไร คิดว่าถ้าหมาเนี่ยเราเราเรารับเป็นพันธุ์ไปเลยก็ได้ค่ะ อย่างชิวาว่าตอนนี้น่าสนใจมาก เพราะว่าคนเลี้ยงเยอะมากค่ะ แล้วถ้าเกิดเราเลี้ยงเฉพาะชิวาว่าเขาก็น่าสนใจนะ ใช้พื้นที่ไม่เยอะด้วย ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องลายชบา ความทรงจำดีๆก็คือคุณแม่ชอบดอกไม้ ห้องนี้จะเป็นห้องลายจุดนะคะ กิชอบสีม่วง แล้วก็เลยนั่งทำลายจุดแล้วก็มีเขียน We Love Cat Care Thailand ก็มีรูปน้องวิปครีม อันนี้ห้อง วี ไอ พี ของสามสาว ลูกค้าประจำ ห้องต่อไปก็จะเป็นห้อง แมวค่ะ ก็คือจะออกแนวเป็นรูปแมวเงาแมว แล้วก็มีรอยเท้าแมว ก็จะทำให้เป็นสีสันนะคะ ไม่ต้องเป๊ะมาก แต่ว่าให้ออกมาแล้วมันดูน่ารัก ห้องนี้ห้องกุหลาบ คุณแม่ชอบดอกไม้ กี่ก็ไปหัดวาดกุหลาบมาไปดูที่เขาสอนวาดกุหลาบ ก็มานั่งเพ้นทีละดอกทีละดอกทีละดอก ที่กล้าที่จะทำร้าน Cat Care Thailand นะคะ เพราะว่าตอนแรกเราไม่ได้ลงทุนเยอะขนาดนี้ ตอนแรกเราแค่ซื้อกรงมาหกกรงแล้วก็ใช้ห้องว่างในในบ้านของตัวเองก็คือใช้สิ่งที่มีอยู่ก่อน ทดลองดูว่าดีไหม แล้วช่วงสงกรานต์ก็คือห้องเต็ม feedback ดีก็เลยค่อยๆขยาย อีกอย่างหนึ่งที่กล้าคือเรามีคุณแม่ที่เขาคอย support เราอยู่เสมอ แล้วก็กิมีมูลนิธิที่เขาคอยสอนกิว่าต้องทำยังไงมหาลัยก็มีอาจารย์คอย teach อยู่ไม่ต้องกลัวค่ะว่าเราจะอยู่คนเดียว เดี๋ยวกิพาไปดูน้องแมวที่เป็นลูกค้าประจำเป็นเจ้านายกิ ลักษณะของแมวไทยก็คือขี้อ้อนนะคะ ดูดูเขาซุก
ชื่อแอมค่ะ search ในอินเทอร์เน็ตอะเนาะแล้วก็ survey ว่าเฮ้ยเราจะฝากแมวอย่างเงี้ยที่ไหนน่าจะมีมาตรฐานบ้างอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอหาข้อมูลมาก็น่าจะเป็นที่เนี่ยที่เดียวในกรุงเทพอันนี้ไม่นับเหมือนพวกโรงพยาบาลสัตว์อะไรเงี้ยคิดว่าเขาน่าจะดูแลเหมือนลูกเหมือนหลานจริงๆอย่างแรกเลยน่าจะเป็นความสะอาดและอย่างที่สองก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ คนที่มาดูแลเอาใจใส่อย่างเงี้ยว่าเขาดูแลเหมือนลูกเหมือนหลานจริงไหมมีบุคลากรเพียงพอไหมอย่างที่สามก็น่าจะเขามีความรู้เรื่องแมวมากดีพอไหมอย่างเงี้ยค่ะ